เอาละฮะตอนนี้น้องอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเคเต๋านะฮะ
ครับผมสวัสดีครับเจี๊ยบ
โอเค โอเคตอนนี้เต๋ามาพร้อมกับเพลงนี้ใช่ไหมแต่ว่าเดี๋ยวก่อนอื่นพี่ขอ remind กลับไปนิดหนึ่งนะครับ
ได้เลยครับ
อ่าพี่ลองหาข้อมูลของเต๋าดูแล้วก็เขาจะมีบ้านหลังหนึ่งที่สร้างขึ้นมาแล้วก็ใช้ชื่อบ้านว่าบ้านแวมไพร์ทำไมถึงเป็นชื่อแบบนี้ล่ะฮะ
อ๋อแวมไพร์ใช่ไหมครับ
อืม
ก็เห็นตั้งตั้งแต่ตอนผมอยู่ในบ้าน
อืม
เมื่อประมาณสองปีที่แล้วนะฮะ
อ่า
แล้วช่วงนั้น Twilight กำลังดังเลย แวมไพร์ Twilight
อ่า
แล้วสงสัยผมขาวครับ
อืม
แล้วดูซีดๆเหมือนพระเอกอะไรเงี้ยแต่หน้าไม่เหมือนหรอกอาจจะเป็นเพราะแค่ความขาวอย่างเดียว
อืม เราก็เลยตั้ง
เขาจึงเขาคงตั้งชื่อเป็นแวมไพร์เพราะเราตัวขาวซีดมากตอนนั้นแล้วก็ ตอนไปออดิชั่นเนี่ย
อ่า
ผมสีทองอีกตอน
อืมก็เลยเป็นที่มาของบ้านหลังนี้
อะไรเงี้ย ครับ
แล้วครั้งแรกที่ได้รู้เนี่ยเรารู้สึกยังไงที่มีฉายาแบบนี้เกิดขึ้น
ก็ ก็ดูเป็นคนที่เออก็ดูแบบเออจำง่ายดีอะไรเงี้ยดูมีเอกลักษณ์ดีอะไรเงี้ยฮะ
อืม
ครับผมก็ก็ก็ดูดูดูดีกว่าถ้าเป็นแบบไอ้หลอดไฟนีออนอะไร
ก็ถือว่าโอเคเนาะกับกับฉายานี้
โอเคโอเคฮะโอเคฮะ
แล้วพอออกจากบ้านมาแล้วเนี่ยเราเจอแฟนคลับเยอะขึ้นใช่ไหมฮะ
ครับ
อ่านาทีแรกที่ได้เห็นว่าทุกคน เยอะขนาดนี้เนี่ยเรารู้สึกยังไงฮะ
ก็อ๋อตอนอยู่ในบ้านตอนขึ้นเวทีก็ไม่ไม่รู้ว่ามันจะเยอะขนาดนี้อะไรเงี้ยเพราะว่า
อืม
ตอนนั้นไปงานของ อ๋อของ ซี พี ที่ฟิวเจอร์พาร์คเนี่ยคนไปเยอะมากอะไรเงี้ยก็แบบ
อืม
ตกใจเหมือนกันก็แบบว่าโอ้โห คนติดตามเราเยอะขนาดนี้คนเชียร์เราเยอะขนาดนี้เลยรู้สึกดีใจมากครับ
อืมมาวันนี้เนี่ยเรามาพร้อมกับเพลงเพลงนี้ใช่ไหมฮะสัญญารัก
ครับ
อ่าเป็นเพลงจากภาพยนตร์
ใช่ครับเป็นประกอบภาพยนตร์ครับ
อ่าถือว่าเราเข้าวงการมาไม่นานเนี่ยเราได้เล่นมาหมดแล้วทั้งภาพยนตร์ทั้งละครแล้วก็ละครเวทีอย่างไหนยากที่สุดฮะ
อย่างไหนยากที่สุดล่ะครับผมก็ ถ้าพูดตามตรงนะฮะละครเวทียากสุด
อืมยังไงฮะ
เพราะว่าเราต้องใช้เวลาซ้อมนานมาก
อืม
เพื่อที่จะ เล่นกันแล้วก็ซ้อมไม่ใช่แค่ซ้อมแค่ นักแสดงอย่างเดียวทีมงาน
อืม อืม
ทีมงานฉากทีมงานไฟทีมงานเสียงทีมงานดนตรี แล้วมันสด
อืม
อ่าคำว่าคำว่าสดเนี่ยมันคือแบบ ถ้าพลาดแล้วพลาดเลย
อืม
อะไรเงี้ยครับเพราะว่ามันมีความกดดันของมันอะไรเงี้ยครับ
อืมระยะระยะเวลาในการซ้อมเนี่ยนะฮะกับระยะเวลาที่เราแสดงเนี่ยมันทำให้เราชินไหมว่าทุกรอบเราขึ้นไปแล้วเนี่ยเราจะแสดงได้โดยที่อาจจะมีการพลาดน้อยมากๆประมาณนี้นะฮะ
อ่าก็ก็การซ้อมคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการทำทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นการซ้อมร้องเพลงซ้อมเต้นซ้อมอะไรเนี่ยมันจะทำให้
อืม
ทำให้เราแบบไม่ไม่ไม่ประหม่าไม่เกรงไม่อะไรขนาดแบบจะได้ไม่เสียสมาธิเราจะได้แบบโฟกัสสมาธิไปที่อารมณ์ของมันอะไรเงี้ยอารมณ์ในการสื่อสารมากกว่าครับ
อืม
แล้วก็ในแต่ละรอบที่แสดงเนี่ย ผมคิดว่ามันมันก็คงไม่เหมือนกันแหละเพราะมันเป็นเสน่ห์ของละครเวที มันอาจจะมีแบบเปลี่ยนใหม่บ้างอาจจะเพิ่มตรงนี้บ้างพลาดตรงนี้นิดหน่อยก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็รู้ว่าเอ้ยมันต้องไปต่อยังไงเนี่ยถ้าเราซ้อมเราก็จะรู้ว่าเอ้ยถ้าเราพลาดตรงนี้ปุ๊บเราต้องจบยังไงเราต้องไปต่อยังไงอะไรเงี้ยฮะครับ
อืม ถือว่าเป็นมุกสดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่าแล้วก็จริงๆแล้วถ้าเทียบอ่าภาพยนตร์กับละครเนี่ยเราเคยแสดง ภาพยนตร์มาก่อนแล้วเรื่องหนึ่งใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
อ่าเรื่อง
อ่ายอดมนุษย์เงินเดือนครับ
อ่าเป็นยังไงบ้างฮะภาพยนตร์เรื่องนั้นเรื่องแรกหลังจากที่เราแสดงละครแล้วก็โดดมาแสดงภาพยนตร์
ก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรก แล้วก็อ่าเป็นการเป็นภาพยนตร์ที่ประกบกับพี่ติ๊กด้วยเล่นกับพี่ติ๊กเจษฎาภรณ์ด้วย
อืม
ก็เลยแบบว่าก็กดดันเหมือนกันครับแล้วก็ดีใจที่ผู้ใหญ่ให้โอกาส
อืม
เราในการแสดงกับภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วบท บทมันก็ค่อนข้างจะใกล้ตัวเราก็คือเป็นเด็กบ้านนอกแล้วเข้ามาทำงานในกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ก็จะใกล้ๆตัวเราหน่อยต้องเป็น character เราอะไรเงี้ยฮะครับ
อืม อืม แล้วพอเราได้เจอดาราใหญ่เนี่ยเรารู้สึกยังไงฮะครั้งแรกเลยที่ได้เจอ
ก็เราก่อนก่อนที่เราจะเจอเราก็คิดไปนู่นนี่เราว่าเขาจะเป็นคนยังไงเขาจะ เหมือนในทีวีหรือเปล่าเหมือนในข่าวหรือเปล่าอะไรเงี้ยพอแต่พอเจอตัวจริงก็ ก็เป็นคนแบบก็เหมือนเราคุยกันปกติเลยครับก็คือแบบก็จะลดอาการของความเกรงได้เยอะขึ้น นะ
อืม
ครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ที่เป็นดารารุ่นใหญ่แต่ว่าพอเรามาแสดงภาพยนตร์เรื่องล่าสุดเรื่อง
ประโยคสัญลักษณ์ครับ
อ่าเจอพี่หมิวเลยของหนักเลย
ครับ
<laughs> เป็นยังไงบ้างฮะ
อันนี้ต้องประกบเลยอันนี้ต้องต้องต้องเข้าฉากด้วยกันอยู่ตลอดเวลา
อืม
ก็ เป็น อีกหนึ่งความความท้าทายเหมือนกันที่เราต้องมารับบทนำด้วยในเรื่องนี้เราเป็นตัวดำเนินเรื่องด้วย
อืม อืม
แล้วแล้วเราก็ต้อง เล่นให้อินแล้วก็เล่นให้คนดูเชื่อด้วยว่าเราเป็น character แบบนี้อะไรเงี้ยครับ
อืมพี่หมิวช่วยอะไรเราบ้างฮะ
พี่หมิวก็จะช่วย ช่วยในการ acting ช่วยในการแบบสื่ออารมณ์ส่งอารมณ์กันและกันเวลาเข้าฉากด้วยกันอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมแล้วมีสอนอะไรเพิ่มเติมไหมฮะ
สอนอะไรเพิ่มเติมไหม อ่าพี่หมิวก็จะบอกว่าให้ฟังให้ฟังฟังก่อนฟังฟังคนอื่นๆอะไรเงี้ย
อืม
ก็คือเปิดรับ อย่าไปปิดตัวเองให้เปิดรับไปเปิดเปิดรับความรู้หรือว่าสิ่งต่างๆให้เข้ามาแล้วก็เราค่อยมาปรับใช้เองอะไรเงี้ยครับ
อืมแล้วก็เรื่องราวของภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยจะออกมาในแนวไหนฮะ
แนวโรแมนติกดราม่าครับแล้วก็เป็นแนวแบบ ชีวิตอ่า คู่รักที่แบบว่าอายุต่างกันยี่สิบปี
อืม
ผู้ชายอายุยี่สิบผู้หญิงอายุสี่สิบ
อืม
ก็คือเป็นชีวิตรักที่ อ่ามีทั้งหวาน เศร้าแล้วก็ทะเลาะกันมันก็คือแบบเหมือนชีวิตคนเราในปัจจุบันเลยครับก็คือเป็นการถ่ายทอด
อืม
ชีวิตคู่รักที่ต่างวัยกันขนาดนี้ในมุมมองในมุมมองของผู้กำกับอะไรเงี้ยครับผม
อือฮึ อืมแล้วการทำงานจากภาพยนตร์เรื่องแรกกับภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยแตกต่างกันมากไหม
ก็แตกต่างกันมากครับ
อืมตรงที่
แตกต่างกันมากทั้งทีมงานทั้งผู้กำกับ
อืม
ก็คือครั้งนี้เนี่ยคือผู้กำกับก็เป็นเรื่องแรกของเขา
อืม
แล้วก็ทีมงานก็ยังยังแบบว่า เพิ่งเรียนจบมาหมาดๆยังไม่เรียนจบก็มี
อืม อืม
ก็คือแต่ละคนนี่ไฟแรงมากแต่ละคนนี่ของเยอะมากพร้อมที่จะ
อืม
energy นี่คือ alert ตลอดเวลาแล้วก็ผู้กำกับนี่คือแบบ
อืม
เขาเขามี energy เยอะมาก
อืม
ในการในการทำงานครับ
อืมคาดหวังสูงไหมกับภาพยนตร์เรื่องนี้
คาดหวังสูงไหมก็คือคาดหวังให้ คนดูชอบแล้วก็คนดูมาดูเยอะๆแล้วก็ให้คนดูดูเสร็จแล้วก็พูดถึงหนังเรื่องนี้ครับผม
อือฮึแล้วก็มีมีโครงการสำหรับภาพยนตร์เรื่องต่อไปหรือยังฮะ
ครับ ตอนนี้ก็มีแล้วครับมีมีหนังเรื่องต่อไปแล้วครับ
อ่าบอกได้หรือยังว่าประมาณไหน
หนังก็น่าจะประมาณแนววัยรุ่นนะฮะ
อืม
ก็จะมีมาโคโตะ
อืม
มาโคโตะแล้วก็สายป่าน
อืม
แล้วก็มีผมมี กายมีตินาแล้วก็มีพีมภาคินเล่นด้วยครับผมรับบทครับก็ชื่อ
ครับ อืม แต่ว่า อ่า
ก็เป็นหนังเกี่ยวกับวัยรุ่นนะฮะ
อ่าโอเคแต่ว่าพูดถึงเรื่องหนังไปแล้วเนี่ยเรื่องของละครนะฮะ
ละครก็มีครับตอนนี้ทางช่องสามเรื่องคู่ปรับสลับร่างครับ
ยังไม่มียังไม่ใช่เรื่องใหม่ใช่ไหมฮะ
เอ่อเรื่องใหม่เอ่อเรื่องนี้เพิ่งปิดกล้องไปครับเรื่องใหม่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็คุยกันอีกทีครับผม
อ่า อือฮึ
ตอนนี้ก็มีมีเข้ามาแล้วเหมือนกันครับ
อืมพอได้ลองภาพยนตร์กับละครแล้วเนี่ยแตกต่างกันมากไหมฮะการทำงาน
การทำงานก็แตกต่างกันนะครับเพราะว่าหนังใช้กล้องตัวเดียว
อืม
แล้วก็ ถ่ายหลายคัท
อืม
แล้วก็ในการสื่อสารอารมณ์ก็จะแตกต่างกันไปนิดหน่อยไม่ไม่เยอะมากส่วนละครเนี่ยก็คือเราเราถ่ายแบบกล้องสามตัวใช่ไหมครับแล้วก็ยิง
อืม
แล้วก็ ใช้เวลา ละครก็คือใช้เวลานานกว่าหนังในการถ่ายทำอยู่แล้วเพราะว่าละครเนี่ยมีหลายตอนแต่ว่าภาพยนตร์เนี่ยก็คือแบบ
อืม
แค่ชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงอะไรประมาณเนี้ย
อืม
แต่ว่าการในการทำงานก็จะแตกต่างกันออกไปครับ
อ่าแล้วก็ในละครเรื่องนี้เนี่ยบทบาทที่เรารับเนี่ยประมาณไหนฮะ
ในละครใช่ไหมฮะเรื่องคู่ปรับสลับร่างก็จะเป็น
ครับ
พระเอกเนี่ยจะเป็นคนที่แบบว่าหลงตัวเองคิดว่าตัวเองเก่งมากเต้นเก่งมากเพราะตัวเองไปเรียนเต้นที่เมืองนอกมา
อืม อืม
คิดว่าแบบ ใครก็ต้องรับ ใครก็ต้องจ้างงานอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็เป็นเป็นคนที่มีอีโก้ในตัวเองแล้วก็มีคู่ปรับก็คือนางเอกเนี่ยจะเป็นคู่กัดกันตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้ว
อืม อืม
อ่าแล้วก็กัดกันกันตลอดตลอดเวลาแล้วก็เถียงกันนู่นนี่นั่น ทะเลาะกันตลอดแล้วอยู่ดีก็เกิดสลับร่างขึ้นมา
อืมโอเค
ตัวนางเอกมาอยู่ในร่างพระเอกอะไรเงี้ยครับ
แล้วแพทณปภาเป็นยังไงบ้างฮะ
พี่แพทพี่แพทน่ารักมากครับ
อือฮะ
เป็นคนที่โก๊ะมากนะฮะ
อืม
แต่เป็นผู้หญิงที่สวยแล้วก็ตลกอะไรอย่างนี้
อ่าฮะ
ครับผมแล้วก็ ให้คำแนะนำน้องดีมากแล้วก็ช่วยเหลือน้องเต็มที่ในการทำงานสำหรับละครเรื่องแรกของผมครับ
อืม แล้วละครเรื่องนี้จะลงจอให้ได้ชมกันเมื่อไหร่ฮะ
ตอนนี้ยังไม่ทราบแน่ชัดครับยังไม่ทราบแน่ชัดก็เดี๋ยวรอรอทางช่องรอรอทางช่องเขาบอกอีกทีนึงครับ
อืม อืมตอนนี้ก็ชมภาพยนตร์กันไปก่อน
ตอนนี้มีหนังเข้าโรงแล้วนะครับไปดูหนังด้วยนะครับ
โอเคมีโอกาสจะลงมาหาดใหญ่อีกไหมฮะ
มีโอกาสจะลงไปหาดใหญ่อีกไหมครับผม น่าจะมีโอกาสนะน่าจะมีโอกาสเดี๋ยวไว้เจอกันแน่นอนนะฮะ
โอเคสุดท้ายนี้มีอะไรจะฝากแฟนคลับไหมฮะ
ก็ฝากฝากเพลงนี้ด้วยละกันสำหรับเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับสัญญารักแล้วก็
อืม
ฝากการดาวน์โหลดเพลงนี้ด้วยโหลดของแท้ด้วยนะครับที่
อ่า
ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูมิวสิก ดอท คอม นะครับหรือว่าใครที่ใช้ซิมโทรศัพท์ True Move เนี่ยก็กดสอง สอง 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 สี่ตัวโทรออกแล้วก็บอกชื่อเพลงได้เลยสัญญารักแล้วคุณก็สามารถดาวน์โหลดเพลงได้เลยครับผม
โอเควันนี้ขอบคุณเต๋านะฮะที่มาพูดคุยกับเราที่นี่นะครับ
ขอบคุณพี่เจ้ามากครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ